ทรายมันไม่ละลายไปเหมือนน้ำตาลทรายเมื่อไหร่ครับ ถ้าน้ำตาลทรายเนี่ยมันก็ไหลลงแม่น้ำไป อันนี้ไอ้ทรายเนี่ยยิ่งโถมเข้าไปโถมเข้าไปมันก็ไปตันนะน้ำทางอื่นมันก็ไปไม่ได้นี่ครับ
ต้องเอาออกแหละครับ ถึงจะดี ถ้าตันไว้มันก็ไหลไม่ได้อยู่แล้ว น้ำมันยังไงมันก็ไหลไม่ทันอยู่แล้ว ยิ่งเอาทรายลง มันก็ยิ่งไหลไม่ได้เลย
ถ้าเกิดทำแล้วถ้ามันคิดว่ามันดีก็ลองดูก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดมันมีทางที่ดีกว่านี้ที่มันจะสามารถแก้ปัญหาได้จริง ๆ ก็น่าจะดำเนินการทำไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด พบกับดิฉันเขมสรหนูข่าวเช่นเคยนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้เริ่มต้นกันที่เสียงสะท้อนของประชาชนค่ะ ที่ได้บอกผ่านทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่นะคะ ไปสอบถามความคิดเห็น กรณีศึกถุงกระสอบทรายที่โต้กันไปมาระหว่างทางกบอ.กับทางกทมนะคะสำหรับกรณีสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนำกระสอบทรายไปอุดไว้ในท่อระบายน้ำบริเวณถนนศรีนครินทร์และอีกหลายจุดในกรุงเทพมหานครนะคะประชาชนส่วนใหญ่มองว่าไม่เห็นด้วยไม่เชื่อว่าจะทำให้การระบายน้ำดีขึ้นอาจจะยิ่งทำให้น้ำท่วมขังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมวันนี้เราถามความคิดเห็นคุณผู้ชมนะคะว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ส่ง SMS มาได้ที่หมายเลข 4155555 นะคะเรายังคงมีของรางวัลมอบให้เช่นเคยค่ะส่ง SMS มามากเท่าไหร่ร่วมลุ้นรับรางวัลได้มากเท่านั้นเราจับรางวัลสิ้นเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมคะและวันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่หนักใจค่ะกรณีที่พรรคเพื่อไทยยื่นเรื่องให้มีการสั่งปลดออกจากตำแหน่งในกรณีเรื่องของกระสอบทรายนี้นะคะด้านนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันค่ะ โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าตนทำงานรับใช้ประชาชนไม่ได้ทำงานให้รัฐบาลหรือกบอ.ขอยืนยันว่าจะทำให้ครบวาระหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะสั่งปลดก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพร้อมย้ำว่าที่ผ่านมาจากการประชุมร่วมกับคณะกรรมการกบอ.ไม่มีการชี้แจงในที่ประชุมเกี่ยวกับกระสอบทรายแต่เหตุใดถึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากทมนะคะ
การระบายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำฝนที่ตกบนผิวจราจร ก็คือปิดล้อมพื้นที่ แล้วก็สูบออกนะครับ ปิดล้อมคือปิดล้อมท่อครับปิดท่อครับ วิธีจะปิดท่อได้ดีสุดคือใช้กระสอบทรายปิดท่อเพื่อสูบออก เป็นเทคนิคที่ เขาใช้กันในอารยประเทศ ในประเทศเนเธอร์แลนด์
อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการนำกระสอบทรายปิดท่อระบายน้ำขอให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำในการรวบรวมเอกสารเพื่อชี้แจงต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีตอบคำถามถึงการทำงานของกบอ.และกรุงเทพมหานครที่ดูเหมือนว่าจะขัดกันอยู่ตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะกรณีกระสอบทรายว่าการทำงานของกบอ.เป็นลักษณะของการดูในภาพรวมซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาทางเทคนิคจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคเป็นผู้ชี้แจงแต่ทั้งหมดต้องมีการพูดคุยกันค่ะ
จริงๆแล้วในส่วนของกบอ.นั้นเป็นผู้ที่ดูภาพรวมนะคะก็ภาพรวมเนี่ยจริงๆแล้วเราเองก็ต้องมองระบบโดยรวมนะคะซึ่งอันนี้ก็คงเป็นรายละเอียดทางเทคนิคก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เทคนิคชี้แจงแต่ดิฉันเองก็เรียนว่าทั้งหมดนี้ต้องนั่งคุยกันค่ะ
ซึ่งถุงกระสอบทรายนี้นะคะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนักวิชาการจะมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับวิธีการนี้นะคะช่วงหน้าคุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปคุยกับนักวิชาการมาค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นโต้ตอบทางการเมืองนะคะสำหรับวิธีการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครไปไกลถึงขั้นมีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบยื่นเรื่องให้มีการสั่งปลดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวนะคะนักวิชาการเขามีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไรคุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปสอบถามมานะคะเราไปติดตามรายละเอียดจากคุณภาสพลค่ะเชิญค่ะ
คุณเขมสอนครับ กรณีที่มีปัญหาในเรื่องของถุงทรายเข้าไปอุดท่อระบายน้ำในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วทำให้น้ำท่วมหรือไม่นะครับ วันนี้ผมได้ลงมาพูดคุยกับนักวิชาการนะครับ เขาบอกว่าถุงทรายนั้นช่วยได้จริงนะครับ ในขณะที่มีฝนตกลงมานะครับ เอาถุงทรายนั้นลงไปในท่อเพื่อที่จะบล็อกไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับ ส่วนหนึ่งน้ำจากทางถนนไหลเข้ามา อีกส่วนหนึ่งนะครับ น้ำจากทางคลองไหลย้อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ต้องทำไปควบคู่กับเครื่องสูบน้ำครับ ต้องเร่งสูบน้ำออกไปพร้อมกันนะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อหมดฤดูฝนนะครับจำเป็นต้องรื้อถุงทรายออกทันทีครับ
หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมแหล่งน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็แผ่นเหล็กปิดตรงนี้แล้วก็เอาทรายเนี่ยลงเลยเป็น
พูดถึงกรณีที่กทม.ใช้กระสอบทรายอุดท่อระบายน้ำ
รอยถุง ลง เพื่อจะกัน
บริเวณถนนศรีนครินทร์ซึ่งเป็นการบริหารจัดการระบายน้ำในจุดเสี่ยงด้วยระบบปิดล้อมแล้วสูบออก
ล็อกไว้ อันนี้คือมาตร
วิธีนี้เป็นหลักการที่หน่วยงานทั่วไปใช้ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยังใช้วิธีการเดียวกัน
ตรงนี้ถ้าถุงทรายลงตรงไหนครับอาจารย์ชี้เนี่ยถ้าเขาลงเนี่ย
เราปิดตรงนี้นะเราเห็นร่องไหมฮะ
ครับเห็นร่องนี้ฮะ
เราปิดตรงนี้นะเราปิดตรงนี้นะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ทรายลงบล็อกนี้ทั้งหมด
ลงล้อมรอบนี้เลย
ล้อนี้ทั้งหมดเลยต้องยันเหล็กทั้งคู่
ก็คืออัดไปให้เต็มเลย
ให้เต็มเลย
อัดให้เต็มช่องนี้เลย
ฮะฮะใช่ครับต้องเต็มฮะแล้วตรงนี้ก็ใช้สูบ
นะฮะสองช่อง อ๋อที่เห็นแผ่นเหล็กนี่ใช่ไหม
ฮะแผ่นเหล็กเนี่ยต้องเสียบได้
ครับ
ฮะ แผ่นเหล็กเนี่ยฮะ
ฮะ แล้วก็สูบน้ำออก
สูบน้ำออก
มีโอกาสที่นำถุงทรายไปค้ำยันไว้
ครับ
แล้วจะเป็นต้องเคลื่อนย้ายออกไหมฮะหรือว่าต้องวางอย่างนั้นไว้ตลอดเลย
ก็ ส่วนใหญ่เราในช่วงที่ปลายฤดูฝนอย่างนี้ถ้าจำเป็นนะก็ลงประมาณเดือนหนึ่งแต่ถ้าหลังจากนั้นไปก็ต้องยกออก
ครับ ควรจะยกออก
นะหน้าแล้งนี่ต้องยกออกฮะ
ไม่ควรจะ
ฮะ
วางทิ้งไว้
ไม่ตลอดถาวรไม่เป็นไปไม่ได้ฮะ
โดยทั่วไป
เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้อธิบายหลักการนี้ว่าการกั้นแบบชั่วคราวนั้นจะต้องไม่กระทบกับการระบายน้ำ
หลักการนี้เคยใช้กับ นิคมอุตสาหกรรมบางชัน พอผ่านหน้าฝนแล้วยังไม่เอาออก
วิธีการนี้สามารถทำได้ใช้ป้องกันน้ำเพราะดินทรายจะอุดตันท่อได้ต้องมากับน้ำแต่วัสดุที่ใช้อาจแตกต่างกันซึ่งต้องดูแผนผังการระบายน้ำและลงพื้นที่ประกอบเพื่อดูว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กทม.ต้องการหรือไม่
ก็ กลายเป็นแทนที่น้ำจะระบายดีน้ำทิ้ง เอาทราย บล็อก ปิดอาจจะสองด้านเลย น้ำจากข้างนอกไหลเข้า น้ำ เรากลับไป ก็กลายเป็น ข้อดีข้อเสียถ้าเมื่อใดก็ตามที่ฝนตกหนักมากๆบ้านบางหลังจะเจอปัญหาว่าด้านนอกเนี่ยมีปัญหาแล้วล่ะนะฮะด้านนอกนี่มีปัญหาเพราะน้ำท่วมถนนทีนี้ น้ำท่วมแม้กระทั่งรางระบายน้ำสาธารณะที่อยู่ด้านนอก ถามว่าอ้าวแล้วน้ำในตัวบ้านมันจะไหลไปไหนน้ำก็ไหลย้อนเข้าตัวบ้านถูกไหมฮะ
ครับ
น้ำสีแดงเนี่ยเริ่มไหลเข้าไปในตัวบ้านแล้ว พอเกิดปัญหาแบบนั้นบ้านส่วนใหญ่แม้แต่บ้านผมเองน้ำถนนนี่ท่วมตลอดเหมือนกันทำยังไง เราก็ต้องหาอะไรมาปิดกั้นมันซึ่งในที่นี้ความหมายของเราก็คือเข้าใจว่าเอากระสอบทรายมาปิดบล็อก ปิดอาจจะสองด้านเลย ข้างน้ำจากข้างนอกไหลเข้าไม่ได้ข้างในล่ะฝนตกลงมาทำยังไงหรือน้ำใช้ในตัวบ้านทำยังไงเราก็ต้องตั้งปั๊มสูบออก เพราะฉะนั้นหลักการนี้หรือเปล่าที่หลายฝ่ายกำลังพูดกันว่ามันเป็นการปิดเพื่อสูบน้ำออก แล้วทำได้ไหมถ้าด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยสมควรทำถ้าฝั่งหนึ่งเป็น ลำคลองอันนี้มองภาพตัดแล้ว
ครับ
แล้วมันมีรางระบายน้ำแน่นอนก็ต้องเทเอียงแหละ รางระบายน้ำหรือท่อต่างๆเขาจะไม่วางเสมอมันก็ต้องมีการเอียงสมมุติว่าฝั่งนี้เกิดเป็นคลองด้วยเหมือนกัน มีน้ำตอนแรกน้ำอยู่ตรงนี้ น้ำอยู่นี่ แน่นอนครับฝนตกลงมาน้ำฝั่งนี้โอกาสที่จะเอ่อแล้วไหลมาทางฝั่งนี้มีใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะเนี่ยมี ไหลมาเนี่ยมี แต่ถ้าเกิดฝนตกหนักๆเข้าน้ำทั้งสองที่ท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งระดับน้ำตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้ เนี่ย โอกาสที่น้ำตรงนี้จะไหลมาถึงตรงนี้ผมว่ายากแล้วกลายเป็นน้ำตรงนี้อาจจะไหลเข้าไป ดังนั้นในมุมมองของผมผมมองว่าการบล็อกตรงนี้ก็ทำได้แล้วก็สูบน้ำจ้ำออกสิทุกครั้งที่มีการบล็อกแบบนี้จะต้องมีปั๊มน้ำและต้องมีปั๊มน้ำที่มีประสิทธิภาพเพราะน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำฝนนะ ตกลงมาน้ำจะไหลเข้ามาจากทางไหนก็แล้วแต่มาผสมทบกันต้องสูบออกเมื่อมีการปิดโดยเอากระสอบทรายไปวางขวางตรงไหนก็ตามที่มันเคยเป็นรางระบายน้ำจะต้องบริเวณนั้นจะต้องมีปั๊มเพื่อมาสูบในบริเวณใกล้เคียงที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะทำให้บริเวณที่เราปิดล้อมนั้น
ต้องทำงานใน
ต้องทำ
ขณะนั้นเลย
ขณะนั้นเลยเวลาฝนตกลงมาปั๊บจะต้องให้มีประสิทธิภาพไม่ให้น้ำไหลย้อนใช่ไหมแต่ตรงนี้มันท่วมขังทำไงสูบออก
ประเด็นถุงทรายไม่วายถูกมองเป็นเรื่องการเมืองแต่อยากให้มองเป็นเรื่องของบ้านเมืองเมื่อมีฝนตกลงมาอย่างหนักน้ำจะท่วมขังในจุดเสี่ยงทันทีประชาชนก็จะได้รับความเดือดร้อนทุกครั้งไปซึ่งจากนี้กทม.ควรทำแผนผังภาพรวมการระบายน้ำที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่มีปัญหาเพื่อชี้แจงให้ประชาชนได้เข้าใจเกษมอินทบัตรถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะจากมุมมองของนักวิชาการเรามาดูประสิทธิภาพของถุงทรายเจ้าปัญหานี้กันหน่อยค่ะจากมุมมองของผู้ประกอบการร้านวัสดุก่อสร้างบอกแบบนี้นะคะบอกว่าจริงๆแล้วถุงกระสอบทรายมีอายุการใช้งานประมาณ6เดือนแต่ถ้าหากว่าแช่น้ำนานๆอยู่ในน้ำนานๆประสิทธิภาพการใช้งานนั้นก็จะน้อยลงระยะเวลาในการใช้งานก็จะน้อยลงไปด้วยค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกระสอบทรายกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะโดยนายกิติวัฒน์ฤดีจรัสวันผู้ประกอบการร้านวัสดุก่อสร้างบอกว่าโดยปกติแล้วถุงกระสอบทรายจะขายดีในช่วงน้ำท่วมหลายคนเชื่อว่าถุงกระสอบทรายเป็นวัสดุที่ใช้กันน้ำได้ดีหาง่ายราคาไม่แพงแต่เมื่อถุงกระสอบทรายถูกน้ำมาใช้ในระยะเวลานานๆเนี่ยนะคะประสิทธิภาพอาจจะใช้ได้ไม่นานจากปกติประสิทธิภาพสูงสุด6เดือนก็ต้องมองถึงสภาพแวดล้อมด้วยอย่างเช่นโดนแดดเยอะหรือเปล่าแช่น้ำนานหรือเปล่าก็จะทำให้ประสิทธิภาพของถุงทรายเสื่อมลงไปขาดง่ายและเปื่อยเร็วด้วยค่ะ
ถุงนะฮะมันจะมีอายุการใช้งานเขาประมาณสัก6 เดือน กรณีถ้าอยู่ในสภาพที่ โดนแดดโดยที่ไม่ถูกน้ำนะฮะ ก็อาจจะกรอบได้ภายในไม่กี่เดือนก็จะกรอบ แต่ถ้าอยู่กับน้ำมันก็ไปของมันได้เลยถ้าว่าไอ้ถุงที่เขามีประสิทธิภาพกว่ามันก็อาจจะอยู่ได้นานกว่า
ซึ่งจากข้อมูลอ้างอิงของโรงงานผลิตถุงพลาสติกนะคะระบุว่าถุงกระสอบทรายเป็นถุงที่ทำขึ้นมาจากพลาสติกประเภท HDPE หรือ High Density Polyethylene เป็นพลาสติกที่ไอน้ำสามารถซึมผ่านได้เล็กน้อยแต่อากาศสามารถผ่านเข้าออกได้ดีมีลักษณะขาวขุ่นทนความร้อนได้ไม่มากเป็นพลาสติกที่นำมาใช้งานหลักของวงการอุตสาหกรรมเพื่อผลิตท่อน้ำถังถุงขวดหรือแม้กระทั่งแท่นรองสินค้านะคะและด้วยเป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติเฉพาะในการถ่ายเทอากาศภายในได้ในการบรรจุปุ๋ยเฉพาะเพื่อรักษาคุณภาพของปุ๋ยแต่พอถูกนำมาใช้เป็นถุงทรายกั้นน้ำต้องถูกกัดเซาะจากน้ำทำให้อายุการใช้งานจะไม่นานมากนะคะเพราะว่าน้ำผ่านเข้าไปด้านในได้ยิ่งต้องอยู่ในอากาศที่ไม่ถ่ายเทหรือว่าถูกแสงแดดด้วยเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดการกรอบตัวฉีกขาดได้ง่ายอาจจะใช้ได้เพียงแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าในช่วงของ Hard Issue พาคุณผู้ชมลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอาจจะเป็นพื้นที่ที่หลายคนกังวลใจเรื่องของความรุนแรงไม่กล้าเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ติดตามในช่วงหน้าหลายคนอาจจะไปท่องเที่ยวกันมากขึ้นนะคะเราจะพาไปดูเวทีการประกวดนางงามที่จังหวัดยะลากันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง Hard Issue นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะอาจจะเป็นพื้นที่ที่หลายคนกังวลใจเกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ค่อยจะมั่นใจเกี่ยวกับการเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะคะถึงแม้ว่าหน่วยงานภาครัฐทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างพยายามทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนตั้งใจที่จะป้องกันและปราบปรามปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง Hard Issue ในวันนี้นะคะก็เลยหยิบยกเรื่องราวที่เชื่อว่าจะสร้างความเชื่อมั่นได้มากขึ้นสร้างความมั่นใจในการเดินทางลงไปท่องเที่ยวในพื้นที่รวมไปถึงทำให้บรรยากาศความรุนแรงนั้นลดน้อยลงด้วยนะคะวันนี้คุณณัฐวุฒิเมืองสุขลงพื้นที่ไปดูเวทีประกวดนางงามจังหวัดยะลาค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรานำเสนอในตอนที่มีชื่อว่าความงามลดสถานการณ์ความรุนแรงในเวทีประกวดนางงามยะลาติดตามจากคุณณัฐวุฒินะคะ
ค่ะ อืม
ส้มและแอมสองสาวสวยน่าจะใช้โอกาสสำคัญในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เดินเที่ยวเตร่หรือช้อปปิ้งในห้างใหญ่กลางเมืองหลวงแต่เธอกลับใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายในห้องนอนแคบๆของโรงแรมเก่าแก่กลางเมืองยะลาเพื่อแต่งหน้าทำผมแต่งองค์ทรงเครื่องให้พร้อมที่สุดสำหรับเวทีประกวดในค่ำคืนนี้ การประกวดธิดาชาวสวนในงานเทศกาลผลไม้และของดีเมืองยะลาปี 2555 ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ประชาชนในจังหวัดยะลาให้ความสนใจเพราะเป็นเวทีประกวดสาวงามที่มีโอกาสเห็นเพียงปีละครั้งจากการเดินทางมาของสาวงามทั่วทุกสารทิศ จึงเป็นภาพที่น่าประทับใจของชาวเมืองสวนกระแสกับข่าวความรุนแรงที่ถูกฉายออกไป แอมสาวนครศรีธรรมราชที่มีประสบการณ์เดินสายประกวดมาแล้ว2 ปีเปิดเผยความรู้สึกว่าหลังได้ยินว่ามาประกวดที่ยะลาครั้งแรกก็กลัวไม่กล้าเดินทางมาประกวดแต่เมื่อมาเห็นเมืองยะลาความคิดก็เปลี่ยนไป ส่วนส้มเธอบอกว่าตนเองมีเชื้อยะลาจากคุณแม่แต่เดินทางมาครั้งล่าสุดเมื่อครั้งเป็นเด็ก ถึงปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนไป
ตอนแรกตอนที่พี่เลี้ยงเขาโทรมาบอกว่าให้เรามาประกวดที่ยะลาก็กลัวค่ะ เพราะว่าตอนที่แบบเราดูข่าวที่บ้านอย่างเงี้ยมันก็มีข่าวทุกวันว่า มีเหตุการณ์ระเบิดคาร์บอมอะไรเงี้ยก็กลัวแต่แบบ ก็อยากมาดูแต่พอมาถึงปุ๊บก็ มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนในข่าวค่ะก็เขาก็อยู่กันปกติอ่ะก็เหมือนกับทุกๆพื้นที่อะค่ะ
ครับนี่น้องแอมเคยเดินทางมายะลาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ เป็นครั้งแรก
กลัวไหมเดินทางมา
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่า ตอนแรกก็มีกลัวนิดหน่อย แต่พอมาถึงแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนพูดอะค่ะ
ครับ
เป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ก็ อยากหาประสบการณ์แล้วก็อยากมาเที่ยวยะลาด้วยค่ะ เพราะไม่เคยมาเลย
นี่เข้า
สุภสรแวะสันเทียหรือเก่ง พี่เลี้ยง ผู้ชักนำให้ส้มและแอมเดินสายลงมาประกวดที่ยะลาบอกว่า รู้ข่าวเทศกาลผลไม้และของดีเมืองยะลาจากเว็บไซต์ ซึ่งไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกลัว เพราะนี่คือโอกาสของสาวๆ ที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ บนพื้นที่อันพล่ามัวสำหรับคนนอก
ไม่กลัวเพราะว่ายะลามาหลายครั้ง
อ๋อ
มาหลายครั้งก็ไม่เคยเจอระเบิดเหมือนในข่าวสักครั้ง
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าอยากจะเจอนะคะเป็นจังหวัดที่มาแล้วสัมผัสแล้วมีความสุขอบอุ่นจริงๆอยากให้ทุกๆคนทั่วประเทศที่เห็นข่าวนะคะ
อืม อืม
ให้ทำใจสบายได้เลยว่ายะลาอบอุ่น
อืม
ลองมาเที่ยวสักครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วจะรู้ว่ายะลาเป็นเมืองที่น่าอยู่
ก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะทำให้เต็มที่ค่ะ จะได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันไปค่ะ ถือซะว่าหาประสบการณ์ค่ะ
รู้สึกแบบตื่นเวทีเพราะว่ามันมีคนมาดูเยอะด้วยไงค่ะ
38 ค่ะ นางสาวสุดาพรวงศาสิริพัฒน์นะคะ ร้านประดับพลอยจิวเวลรี่ส่งเข้าประกวดค่ะ
การประกวดครั้งนี้ แม้ว่าส้มและแอมจะไม่ได้รับรางวัลสำคัญแต่ประสบการณ์ที่เธอได้รับ
เจนนะคะสิรินะคะ มาให้กำลังใจนะคะกับเราติดขอบเวที
ทั้งการไปยืนบนเวทีประกวด สร้างความสุขให้กับคนพื้นที่ได้หลงลืมความทุกข์จากความรุนแรงไปชั่วขณะ
ในทุกๆค่ำคืนกันเลยทีเดียวค่ะ
และการที่เธอได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสชีวิต และวิถีของชาวยะลา ดินแดนอันงดงามหลังม่านหมอกความรุนแรง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่คุ้มค่ากว่ารางวัลใดๆ ณัฐดนัยธรรมานุวัฒน์ถ่ายภาพ ณัฐราวุฒิเมืองสุข ฮาร์ดคอข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณณัฐวุฒิและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปที่ภาพของปปส.ไปบุกทลายโกดังเก็บกัญชาขนาดใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะได้ของกลางเป็นกัญชา 2.5 ตันมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทเป็นกัญชาที่รอส่งขายไปยังต่างประเทศค่ะลากันไปที่ภาพนี้นะคะและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ SMS ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ในโกดังเป็นอย่างนี้หมดเลยใช่ไหมไปมวนบุหรี่ใช่ไหมไปมวน